หนึ่งสองสามคุณลุงเป่าเลยบัดนี้
โอ้โห
หนึ่งสองสามไป
คือม่วนแท้จ้าลายแคนบ้านเฮาเนาะ บางคนก็บ่ค่อยฟังก็ อยากให้หลายๆคนได้ฟังอยู่ก็ ยายลั่นก็ฟ้อนงามสมเป็นคู่ชีวิตของลุงคำมีหมอแคนก็ขอขอบคุณแม่ลั่น แล้วก็ลุงคำมีเด้อจ้าที่มาเป่าแคนให้ฟังในมื้อนี้จ้า ขอขอบคุณอีกเทื่อจ้า
เอาเดียวแค้นนะครับผม
เดียวแคนโอ้โลโมหูจัน
เอาเดียวแค้นไปเลย ฟ้อนฟ้อนฟ้อนให้น้ำมันน้องมิ้นไปฟ้อนให้น้ำมันฟ้อนไปเลยเพราะว่าจิตัดอันนั้นออกไป เออ <laughs> เอาเลย